ครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็มาสำรวจ ในไร่ข้าวโพดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เจอปัญหาอีกแล้วนะครับ ปัญหาจาก รถหยอดข้าวโพดที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือ ปุ๋ยไม่ลงนะครับ ดูดิ เนี่ยร่องนี้เห็นไหม ร่องนี้ครับ ใบเขาจะเหลืองๆแล้วก็ ขนาดไม่เท่ากับ ตรงจุดที่ ปุ๋ยลงนะครับ ดูสังเกตรู้เลยครับ นี่ อันนี้คือแถวนี้คือ ปุ๋ยไม่ลงนะครับ ดูแถวข้างๆ เขียว อวบดีครับ อันนี้คือปุ๋ยลงปกติ นะ นี่นะ นี่ไม่ลงนะ นับมา1 2 3นี่ครับ อันนี้ก็ไม่ลงเหมือนกันครับ ดู เหลืองเส้งเล็กนะครับ <laughs> โอ้โห เล่นกูอีกแล้ว ดูนับมาอีก1 2 3 4 5เจออีกแล้วฮะ โอ้มองไปได้เจอหลายต้นมาก เนี่ยนับไปอีก1 2 3ครับ เจออีกแล้ว เยอะจริงๆ ถ้าเจอแบบนี้นะครับ ให้รีบใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่งั้นต้นข้าวโพดจะ โตไม่ทันกันนะครับเพื่อนๆ นี่นะ1 2 3 4 5เนี่ยเจออีกแล้ว โอ้โห เยอะจริงๆนับอีก1 2 3ครับ โดนอีกแล้ว อะไรจะขนาดนั้น โอ้ทำไมเยอะจังเลยเนี่ย โอ้โห1 2 3 4 5ครับ เจออีกแล้ว ปะโถเอ้ย ตายตายปีนี้ อะไรจะขนาดนี้เนี่ย ดู1 2 3โอ้เยอะจริง เจออีกแล้วครับ หมดละ ถ้ามองไปรู้เลยว่าหมดแล้วไม่มีแล้วครับ เริ่มจากแถวนี้ครับเนี่ย เหลืองๆเล็กๆนะครับ ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องครับ ให้รีบใส่ปุ๋ยไปงั้นก็ จะโตไม่ทันเพื่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมา ใส่ปุ๋ยละ งั้นคงไม่ทันการ โอเคครับเพื่อนๆผมก็ฝาก แชร์เทคนิคง่ายๆให้เพื่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ